ในการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนก่อนการเปิดการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 18 นะครับนายไคหมิงเจ้าโฆษกการประชุมก็มีการพูดถึงกระบวนการคัดเลือกผู้แทนที่มาเข้าร่วมประชุมสมัชชาใหญ่ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม โดยเขานั้นกล่าวว่าในเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นก็ออกหนังสือเวียนเรื่องการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ 18 โดยกำหนดให้มีการจัดตั้งหน่วยคัดเลือกนะครับคุณสมบัติของผู้สมัครผู้แทนแล้วก็กระบวนการคัดเลือกรวมทั้งสัดส่วนไปจนถึงการกระจายจำนวนของผู้แทนที่จะได้รับการคัดเลือกครับและนอกจากนี้นะครับในระหว่างกระบวนการแนะนำผู้แทนการเสนอชื่อผู้แทนนะครับไปจนถึงการคัดเลือกผู้แทนหน่วยคัดเลือกทั้ง 40 หน่วยทั่วประเทศครับก็จะต้องปฏิบัติตามธรรมนูญของพรรคอย่างเคร่งครัดแล้วก็ให้มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มที่นะครับโดยหน่วยคัดเลือกดังกล่าวนั้นก็จะต้องทำตามกระบวนการตามกำหนดเวลาครับสร้างวินัยแล้วก็การตรวจสอบให้มีความแข็งแกร่งแล้วก็จัดการคัดเลือกผู้แทนจนเสร็จสิ้นเพื่อเข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 18 นะครับโดยรักษาไว้ซึ่งเกณฑ์ที่จะต้องให้ความซื่อสัตย์นั้นมาเป็นลำดับแรกซึ่งเน้นที่พันธสัญญาที่จะต้องให้กับเป้าหมายของพรรคนะครับและก็คัดเลือกผู้แทนที่ดีที่สุดออกมาตามสถิติที่ผ่านมานะครับ98%ของสมาชิกพรรคซึ่งโดยทั่วไปก็อยู่ในองค์กรของพรรคที่สำคัญสำคัญทั้งหมดในหน่วยคัดเลือกก็จะเข้าร่วมการคัดเลือกในครั้งนี้นะครับในปีนี้ครับมีผู้แทนทั้งสิ้น 2,270 คนที่ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยคัดเลือกนะครับให้เข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ 18 นี้และหนังสือรับรองของแต่ละคนก็ได้รับการยืนยันจากคณะกรรมการผู้แทนนะครับและก็เนื่องจากมีผู้แทนจำนวน 2 คนนั้นเสียชีวิตจากอาการป่วยนะครับจึงทำให้ในปีนี้มีผู้แทนเข้าร่วมประชุมสมัชชาใหญ่จำนวนจริงๆนั้นอยู่ที่ 2,268 คนครับคุณผู้ชมครับและด้วยเป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งปัจจุบันก็มีมากกว่า 82 ล้านคนทั่วประเทศนะครับอยู่ในองค์กรที่สำคัญของพรรคซึ่งมีมากกว่า 4 ล้านองค์กรผู้แทนเหล่านี้ครับจีนก็บอกว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมการเมืองและกฎหมายการศึกษานะครับการประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมสุขอนามัยการกีฬาไปจนถึงทางด้านการบริการสังคมเลยนะครับสัดส่วนของผู้แทนครับที่ได้รับการคัดเลือกก็จีนบอกว่ามีความสมดุลกันนะครับผู้ที่มาจากแนวหน้าของภาคการผลิตก็คิดเป็นร้อยละ 30.5 จากจำนวนผู้แทนทั้งหมดซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.1 นะครับจากการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ 17 คนทำงานครับคิดเป็นร้อยละ 7.4 เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.1 นะครับแล้วก็สตรีนั้นคิดเป็นร้อยละ 23 ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.9 ผู้แทนจากชนกลุ่มน้อยครับคิดเป็นร้อยละ 11 ตรงนี้ครับก็แสดงให้เห็นการเพิ่มขึ้นในระดับปานกลางครับจากการชุมนุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ 17 นะครับส่วนผู้แทนที่อายุไม่เกิน 55 ปีครับคิดเป็นร้อยละ 64.8 ของจำนวนผู้แทนทั้งหมดแล้วก็มีผู้มีการศึกษาในระดับวิทยาลัยหรือว่าสูงกว่าคิดเป็นร้อยละ 53.5 นะครับซึ่งผู้แทนที่เข้าร่วมพรรคหลังจากที่มีการเริ่มนโยบายปฏิรูปแล้วก็เปิดประเทศนั้นคิดเป็นร้อยละ 72 นะครับซึ่งเป็นฐานส่วนใหญ่ของผู้แทนทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับและในฐานะที่เป็นข้อปฏิบัติที่มีการสถาปนาไว้นะครับคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์นั้นก็มีการตัดสินใจว่าสมาชิกพรรคผู้ทรงคุณวุฒิที่ออกจากตำแหน่งผู้นำต่างๆไปแล้วก็จะเข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ 18 นี้ในฐานะผู้แทนพิเศษด้วยนะครับในการแถลงข่าวเรื่องการสร้างพรรคมีการพูดถึงการขยายประชาธิปไตยภายในพรรคด้วยนะครับโดยทางจีนก็กล่าวว่าประชาธิปไตยภายในพรรคนั้นเรียกได้ว่าเป็นเส้นเลือดแห่งชีวิตของพรรคเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้มากแล้วก็ได้จัดตั้งกลไก ประกอบกับขนบปฏิบัติที่มาพร้อมกับลักษณะเฉพาะของความเป็นจีนนะครับขึ้นมาส่งเสริมในเรื่องนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับพรรคก็ได้มีการปรับปรุงระบบการประชุมพรรค ด้วยการเพิ่มสัดส่วนของผู้แทนอย่างเหมาะสมนะครับมีการปรับปรุงระบบการเลือกผู้แทนภายในพรรคนอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงกลไกต่อการตัดสินใจด้วยการกำหนดให้คณะกรรมการพรรคในระดับท้องถิ่นนะครับต้องมีการลงคะแนนเสียงก่อนที่จะมีการตัดสินใจสำคัญต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับยังมีการตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าเมื่อดูแล้วเนี่ยจำนวนผู้แทนที่คัดเลือกมา 2,000 กว่าคนเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนสมาชิกทั่วประเทศที่มีกว่า 82 ล้านคนแล้วเนี่ยจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่ามีความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและสามารถเป็นตัวแทนของคนกลุ่มใหญ่ได้ในงานแถลงข่าวครับจีนก็ตอบว่าจำนวนตัวแทนที่เข้าร่วมประชุมนั้นมีได้จำกัดครับและจำนวนที่คัดเลือกมาแล้วกว่า 2,000 คนก็สามารถเป็นตัวแทนของกลุ่มใหญ่ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าผู้แทนทุกคนได้รับการคัดเลือกตามกระบวนการที่พรรคคอมมิวนิสต์นะครับขออภัยครับที่คณะกรรมการกลางเป็นคนกำหนดนะครับโดยสัดส่วนที่คัดเลือกมานั้นก็เป็นตัวแทนจากทุกระดับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นนะครับระดับองค์กรไปจนถึงระดับชาติและก็มาจากทุกส่วนซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ตัวแทนจากภาคการเมืองเศรษฐกิจกฎหมายนะครับเทคโนโลยีวัฒนธรรมไปจนถึงสาธารณสุขแล้วก็ยังย้ำด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตัวแทนคนใดทุกคนล้วนเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของตนแล้วก็ยังเข้าใจถึงความคาดหวังของสาธารณชนอีกด้วยครับ